ท้าให้อ่าน The Reading Hero วันนี้ กับเรื่องราวของแผ่นแป้งแสนอร่อย โรตี ว่าแต่คู่หูนักอ่านวันนี้ เขารู้จักโรตีเป็นแบบไหน ไปฟังกันดีกว่าครับ
รู้จักโรตีไหมครับ
รู้จักครับ
รู้จักค่ะ
เป็นแป้งกรอบๆราดนมเยอะๆ แล้วก็น้ำตาลโรยเยอะมากครับ
เป็นสี่เหลี่ยมหั่นเป็นลูกเต๋ากรอบๆหวานๆยิ่งใส่ไข่ยิ่งอร่อยค่ะ
เห็นแป้งกลมๆ แบนๆ ขาวๆ ราดนมข้นหวานเยิ้มแบบนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ว่านี่คือโรตี เป็นโรตีแบบที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี แต่รู้หรือไม่ นี่ไม่ใช่โรตีแบบ original ตามแบบฉบับของชาวอินเดียนะจ๊ะนายจ๋า แล้วโรตีแบบอินเดียขนานแท้หน้าตาเป็นยังไง มีต้นกำเนิดมาจากไหน ท้าให้อ่าน The Reading Hero วันนี้มีคำตอบครับกับการเดินทางสู่เรื่องราวของโรตี และภารกิจเล่นเพื่อให้เพื่อนๆที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นครับ
อะโตตุ่มตะอะตะอะตุ่มตะอะตะอะตุ่มตะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท้าให้อ่าน The Reading Hero วันนี้พี่กบอยู่ท่ามกลาง อินเดียพระตะแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้มาชวนเต้นรำนะครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของอาหาร ชื่อที่เราคุ้นหูคุ้นเคย นั่นก็คือโรตี แต่ว่าไม่ใช่โรตีแบบของหวานที่เราเห็นกันนะครับ เป็นโรตีแบบอินเดียแท้ๆ รสชาติเป็นยังไง การทำเป็นแบบไหน มาลิ้มรสลิ้มลองกันเลยครับ
โรตีอินเดียขนานแท้ไม่ใช่ของหวาน เป็นเรื่องจริงครับ บอกเลยว่าถ้าได้ไปเยือนประเทศอินเดีย ต่อให้พลิกแผ่นดินหาก็ไม่เจอหรอกนะครับ โรตีราดนมสอดไส้กล้วย เพราะตามแบบฉบับของอินเดียแท้ๆต้องเป็นแบบนี้ แผ่นแป้งสีเหลืองนวลมีฟองอากาศพองๆเหล่านี้ คือโรตีหรือขนมปังอินเดียชนิดหนึ่งครับจะเรียกอีกอย่างว่าชปาตี้ก็ได้ครับ นี่คืออาหารมื้อหลักที่ชาวอินเดียมักจะกินกันเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายในฤดูหนาว โดยจะกินคู่กับแกง เช่น แกงกะหรี่ไก่ มัสมั่นไก่ แม่แค่พูดก็น้ำลายสอแล้ว ส่วนที่มาที่ไปของอาหารชนิดนี้ ยังไม่มีระบุแน่ชัดครับว่าเกิดขึ้นที่ไหน บางแหล่งก็สันนิษฐานว่าต้นแบบของโรตีเกิดขึ้นครั้งแรกที่อียิปต์เมื่อประมาณ 5,000 ปีก่อน จากการผสมก้อนแป้งแล้วลืมทิ้งไว้ ก่อนจะนำไปผสมกับแป้งใหม่ จนได้ออกมาเป็นแป้งเบาๆ รสชาติดี แต่ไม่ว่าต้นกำเนิดจะมาจากประเทศไหน ความอร่อยของโรตี ก็ได้กลายเป็นวัฒนธรรมอาหารที่กระจายตัวอยู่ทั่วทุกมุมโลกแล้วล่ะครับ ถึงหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันก็เถอะ นอกจากความอร่อยและความหลากหลายของโรตีในแต่ละเชื้อชาติ เจ้าแผ่นแป้งบางกลมเหล่านี้ ยังมีเรื่องราวน่าสนใจซ่อนอยู่อีก หนึ่งในนั้นก็คือ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำครับ ซึ่งนอกจากกระทะแบนๆ บนรถเข็นคู่ใจของอาบังแถวบ้าน การทำโรตีแบบ original ของอินเดีย ยังมีการใช้ภาชนะอื่นในการทำให้โรตีสุกได้อีก เข้าสู่คำถามข้อที่ 1 มูลค่าขุมทรัพย์หนังสือคนละ 2,000 บาทครับ
คำถามข้อที่ 1สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้นะครับคำถามในข้อนี้เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ที่เราคุ้นเคยในการทำโรตีเนาะก็คือมีกระทะใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็ทำโรตีนี่ให้สุกแต่ว่าคราวนี้ถ้าไม่ได้ใช้กระทะล่ะยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกนะครับกับคำถามนอกจากกระทะแบนๆที่เราคุ้นตาภาชนะใดถูกนำมาใช้ในการทำโรตีได้ครับกอไก่ใช้กระบอกไม้ไผ่ขอไข่ใช้ขวดแก้วหรือคอควายใช้โอ่งคิดครับนี่กระบอกไม้ไผ่อย่างนี้นี่ทำให้สุกในนี้เลยหรือขวดแก้วนี่ไง
ขวดแก้วโดนความร้อนแล้วมันแตกก็เอาขวดแก้วออกได้
ใช่
เฮ้ย
กระบอกไม้ไผ่ถ้าเกิดเอาไปนี่ไม้ก็โดนเผาได้เหมือนกัน สิ่งที่มีเซนส์มากที่สุดก็คือโอ่งครับ
อันนี้เซนส์มากที่สุดเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเราทำให้ใต้โอ่งให้ร้อนได้และใส่แป้งเข้าไปได้ครับ
ใต้โอ่งทำให้ร้อน
อย่างเช่น
ทำยังไงครับ
เอาถ่านแล้วเอาไม้มาจุดไฟอ่ะก็ผมเลือกโอ่งครับ
โอ่งนี่จะทำโรตีได้
ครับ
แล้วดาแล้วจะทำยังไงครับถ้าหนูคิดว่าข้อนี้ครับ
หนูว่ามันจะมีแผ่นรองอยู่ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พวกถ่านเข้าไปในโอ่ง แล้วก็ทำให้เกิดความร้อนก็คล้ายๆกระทะได้เหมือนกันค่ะ
อ๋ออันนี้คิดคนละแบบก็คือไวกิ้งบอกว่าเอาถ่านข้างนอกแต่ละดาคิดว่าเอาถ่านเนี่ยเข้าไปในโอ่งเลย
ใช่
นะก็คือเอาโอ่งมาเป็นเตานั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ตอบเลยไหมครับ
ตอบเลยค่ะ
ตอบครับ
นอกจากกระทะแบนๆนะครับที่เราคุ้นตาภาชนะใดถูกนำมาใช้ในการทำโรตีได้ไวกิ้งตอบข้อ
คอควายครับโอ่ง
นี่นะ
ใช่ครับ
ลดาตอบข้อ
คอควายค่ะ โอ่งค่ะ
ตอบมาแล้วเหมือนกันทั้งสองคนครับคุณผู้ชมคิดว่าข้อไหนและคำตอบครับนอกจากกระทะแล้วสิ่งที่นำมาใช้ทำโรตีให้สุกได้กินได้นั่นก็คือ
โอ่งก็เป็น option ที่ดีที่สุดแล้ว ใส่ไฟเท่าไหร่มันก็จะไม่แตกครับ อย่างอื่นครับอาจจะ แตกกระจายหมดเลยครับ ยังไงข้อนี้ก็ถูกแน่นอน
นี่ฮะ โอ่งถูกต้อง
Yes.
การทำโรตีตามแบบฉบับของอินเดียนั้น นอกจากทำให้สุกด้วยกระทะแบนๆก้นเว้าที่เรียกว่าตาว่าแล้ว ยังสามารถทำให้สุกด้วยการอบในโอ่งความร้อนสูงได้อีกด้วยครับ เราเรียกโอ่งแบบนี้ว่าเตาโอ่งหรือเตาทันดู หน้าตาคล้ายๆกับโอ่งดินบ้านเราเนี่ยแหละครับ จึงไม่แปลกเลยที่ร้านอาหารอินเดียในไทยบางร้าน จะประยุกต์ใช้โอ่งดินแบบไทยแทน ด้วยเขาจะใส่ถ่านจุดไฟไว้ที่ก้นเตา แล้วนำแผ่นแป้งดิบไปแปะไว้ที่ผนังด้านในโอ่ง การอบแบบนี้จะทำให้แป้งโรตีมีกลิ่นหอมจากเตาถ่านและไม่มีน้ำมัน ที่สำคัญดูน่ากินแบบสุดๆเลยครับ ข้อนี้ตอบถูกทั้งคู่ รับขุมทรัพย์หนังสือไปให้เพื่อนๆเลยครับ 4,000 บาท เอาล่ะครับ ช่วงเวลาที่ลอยคอ เอ้ย รอคอย ได้เวลาไปทำความรู้จักกับโรตีอินเดียแท้ๆ กับคุณอาโกวิทครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผมคุณอา
ลูก ครับ
โรตีเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยกับโรตีวันเนี้ยคือแตกต่างไงครับ
โรตีที่เราคุ้นเคยในบ้านเนี่ยมันจะใช้แป้งอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นแป้งที่ขัดแล้วนะฮะแล้วก็ของเราเนี่ยเป็นแป้งโฮลวีตแล้วก็ที่มีในบ้านเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นวัฒนธรรมมาจากทางเซาท์อินเดียคนไทยก็จะเอามาแปลงเป็นของหวานราดนมน้ำตาล
อ๋อคนละแบบ อืม อ๋อ
กินแต่โรตีอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปหาที่อินเดียเนี่ยไม่มีเลยที่เขาจะมาทำราดนมน้ำตาลนะฮะ
อ๋อ
วันนี้หนูขอลองทำโรตีอินเดียแบบแท้ๆได้ไหมคะ
โอ้ได้สิลูกจะสอนตั้งแต่ step แรกเลยนะตั้งแต่แป้งของเขาเองเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ใส่เกลือไปก่อนเกลือ2ช้อนแป้งประมาณครึ่งโลนะฮะ
เออ อ่า
แล้วก็ต่อไปเป็นเนย
ครับ
นี่นะครับ เราก็ใส่น้ำลงไปพอประมาณน้ำนี่คือเราจะไม่ใส่เลยทีเดียวเยอะๆแล้วก็เราก็จะเริ่มคนอย่างนี้
อืม อืม
เห็นไหมแล้วถ้าดูแล้วเนี่ยแป้งมันยังไม่เข้ากันดีเนี่ยเราค่อยๆเติมน้ำเข้าไป
อืม อ๋อ
เพื่อให้มันจับกันเป็นก้อนนะฮะ
ให้เติมอีกไหมครับ
ได้ลูกใส่มาเลย เนี่ย
แป้งนี่คือแป้งเฉพาะของการทำโรตีนี้เลยใช่ไหมครับ
จริงๆนี่ก็คือแป้งเดียวกันที่เขาไปทำขนมปังโฮลวีต เช่นเดียวกันก็คือแป้งสาลี่
อ๋อ
อยู่ที่ว่า
อ๋อ
วัฒนธรรมไหนจะแปลงเป็นอะไร
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ ของจีนก็เป็นหมั่นโถ
อ๋อ พอขยำได้เข้ากันแล้วพอเหมาะแล้วเนี่ยทำไงต่อครับ
ครับ จากนี้เราก็จะเอาไปพักแป้งไว้สักประมาณ2 ชั่วโมงนะฮะให้มันเซ็ตตัวอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
อืม อืม
เซตตัวมันคือยังไงคะ
อ๋อเซตตัวก็คือให้แป้งกับส่วนผสมเนี่ยให้เขาเข้ากันแล้วก็ให้เวลาให้เขาแบบ รสชาติซึมซับเข้าหากัน คราวนี้เรามาดูแป้งที่ผ่านการเซตมาแล้ว2 ชั่วโมง
ครับ
ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนี้แล้วหนูลองจับเนี่ยเขาปั้นเป็นก้อน
โอ
นิ่มๆเหนียวๆอะครับ
ห้นูจับดูได้ลูกลองคลี่ดูเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ขอโมจิอันนี้
โอ
ก็คล้ายๆอย่างที่เราเห็น้โรตีที่ข้างถนน
มีความหนืด
เนี่ย
นุ่มมากเลย
ฮะขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือเราจะ ทำจาปาตี้กันนะฮะหรือโรตีเนี่ยเราก็ดึงเอาแป้ง
อืม อืม
ในขนาดที่เราต้องการทำจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเราก็จะกลิ้งกลมๆอย่างนี้แล้วก็เอาลงไป
โอ้
คลุกกับแป้งครับ
อย่างนี้เหรอ อ๋อเป็นก้อนๆด้วยเหรอ
ใช่ฮะแล้วหลังจากนี้เนี่ยเห็นไหมเราอย่างนี้คลี่ออก
อ๋อ
แล้วคราวนี้เราก็จะใช้ไม้กลิ้งเนี่ยนะฮะ
ครับ
เนี่ยเราอยากให้บางแค่ไหนเนี่ยเราก็กลิ้งออกไป
อ๋อแล้วเราไม่ได้ฟาดอย่างนี้เหรอฟาดปั๊บปั๊บเงี้ยเหรอ
ไอ้แบบฟาดน่ะก็คือตัวนี้จะไม่มีความยืดหยุ่นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไอ้ตัวยีสต์ผสมที่แป้งที่มันฟาดขยายตัวได้เยอะไม่ว่าแป้งพิซซ่าอะไรพวกนี้
อื
เขาจะมีพวก
ม
ยีสต์ผสมลงไปแล้วผงฟู
อ๋อ
ใช่แต่อันนี้ก็คือเป็นแป้งแบบธรรมชาติล้วนๆฮะเขาเรียกว่าแป้งดิบ
อืมอืม อืม
พวกเราลองเอามาทำอันหนึงได้ไหมครับ
เนี่ยครับ ได้ลูก
อ่ะมา
เนี่ย
จัดการเลย
ครับก็หลังจากนี้เนี่ยเราจะเอาแป้งเนี่ยไปนาบกับกระทะให้มันร้อนแล้วก็กรอบนิดหน่อยสองฝั่งนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็คือเราค่อยเอาไปปิ้งกับเตา
อ๋อต้อง
เพื่อที่ให้มันพอง
แหมเห็นเด็กๆกินแล้วก็อดใจไม่ไหวอยากลองกินโรตีอินเดียกับเขาเลยนะครับเนี่ยเอาล่ะครับได้เวลาของภารกิจที่2 ภาพที่หลายคนคุ้นตา และถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดในการทำแป้งโรตี นั่นก็คือ การล่อแป้ง หรือแผ่แผ่นแป้งให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ เพราะจะต้องทำให้แป้งบาง ใหญ่และไม่ขาด ในข้อนี้เราจะท้าให้เด็กๆ แผ่แผ่นแป้งให้ใหญ่พอที่จะวางภาชนะเหล่านี้ลงไปครับ ซึ่งภาชนะของเรามีด้วยกัน 2 แบบ ช่วยกันทำให้เสร็จภายในเวลา 90 วินาที มูลค่าขุมทรัพย์หนังสือในภารกิจนี้ ถ้าทำได้ให้ไปเลย แผ่นละ 3,000 บาท
ภารกิจที่ 2 เมื่อสักครู่นี้เราได้รู้จักวิธีการทำแป้งโรตีไปแล้ว เราจะทำภารกิจนี้กัน จะต้องทำแป้งแผ่แป้งให้ใหญ่กว่าภาชนะของเราภายในเวลา 90 วินาที โจทย์แรกฮะ กับภาชนะนี้ครับ แทนใหญ่กว่านี้ เป็นไง
ได้
รู้สึกไงฮะเจอขนาดนี้
คิดว่าได้แน่นอนได้
ต้องใหญ่กว่าขนาดนี้นะ
คิดว่าได้แน่นอน
ใครจะทำอะไรแบ่งหน้าที่ครับ
นวดแป้ง
นวดแป้งไวกิ้ง
ผมโรยแป้งครับ
โรยแป้งนะ
ครับ
อ้าว เตรียมตัวนะฮะ 90 วินาที และ เริ่มครับ
ไป
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับแป้งมาสิแป้งมาสิแป้งมาแป้งมาลุกกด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 
เร็ว
เราไม่จำเป็นต้องนำไปกินได้จริงแต่ว่า
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ดูจากขนาด
แป้ง
ถ้าพอแล้วใหญ่พอแล้ว
ยัง
ยกมือยกมืออยู่เวลานะใหญ่พอยังพอยังพอยัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้โห อันแรกครับผ่านไป 20 วินาที และผ่านไม่ผ่าน
ผ่าน
และ
แน่นอน
ปั๊มโอ้โห ใหญ่โตเลยผ่านครับสบายไหมฮะ
สบายครับ
สบายค่ะ
เหลือ 70 วินาทีโจทย์ที่ 2 ต้องใหญ่กว่านี้ต่อเนื่องไปเลยฮะนี่นะ อันนี้ปุ๊บแต่ต้องใหญ่กว่านี้ครับมา คืออันนี้ฮะ
โอ้ my goodness
โห
จะต้องแผ่ขยายให้ใหญ่กว่านี้ด้วยแรงของเรา 70 วินาทีที่เหลือครับพร้อม และ เริ่มครับ
ไปไปไปเอาไปเอาไปเอา นะนะนะ
เอาใกล้ตัวไว้ใกล้ตัวไว้ใกล้ตัวไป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 
พอแล้วพอแล้ว ใกล้ตัวใกล้ตัว
นั่นแหละโอ้โหเฮ้ยมีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้วตอนนี้ครับ
อีก1 นาทีเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็วใหญ่แน่นอน
นั่นแหละขึ้นไปเลยขึ้นบนโต๊ะได้ขึ้นบนโต๊ะได้
จะหมดจะหมดไม่ยัง
เอาเร็วเร็วเร็วไปได้อีกไปได้อีก
ไม่พอ ไม่ชัวร์
ไปไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไวกิ้งช่วยหน่อยช่วยรีดหน่อยช่วยรีดช่วยรีด
ช่วยรีดช่วยรีดเอามาไปไปกดใช้แรงใช้แรงเยอะๆใช้แรง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ใช้แรงกดใช้แรงกดใช้แรงกดขึ้นไปขึ้นไป
ไปได้
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ให้ไปดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปอีกดันเข้าไปอีกเปลี่ยนด้าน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 ดันเข้าไปอีกดันเข้าไปอีก เหลืออีก10 วินาที10 วินาทีดันเข้าไปอีกดันเข้าไปอีก9 8 7 6 5 4 3ดันเข้าไปและโอ้โหหมดเวลา ผ่านไม่ผ่านครับผ่านไม่ผ่านขนาดนี้นะกับที่ใช้แรงลงไปนะฮะและ ขนาดที่ทำคือ
เฮ้ย ไป ไป
ตรงนี้
เอาไปฝั่งนี้หน่อยก็ได้นะ
ตรงนี้
ฝั่งนี้ก็ได้
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ผ่านไหมและเฮ้ยนิดเดียวผ่าน ผ่านครับ นิดเดียวนิดเดียวดู คุณผู้ชม ไม่ถึงเซนติเมตรพระเจ้าโอ้ย
แหมภารกิจในข้อ 2 ผ่านไปได้แบบใจหายใจคว่ำเลยนะครับ เก่งมากครับเด็กๆ รับขุมทรัพย์หนังสือไปเพิ่มเลย 6,000 บาท รวมวันนี้ทำไปได้เต็มๆ 10,000 บาท และนั่นทำให้ยอดสะสมขุมทรัพย์หนังสือที่มอบให้กับเพื่อนๆมูลนิธิบ้านนกขมิ้น ทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ 38,500 บาทแล้วครับ
สำหรับการตะลุยโลกกว้างวันนี้ครับลัดดาฮะ
วันนี้หนูสนุกมากเลยค่ะโดยเฉพาะภารกิจที่2หนูได้นวดแป้งแล้วเวลาเนี่ยมันก็บีบลงเรื่อยๆค่ะทำให้หนูแบบโหหนูต้องตั้งใจหนูก็ต้องนวดนวดนวดไปเรื่อยๆค่ะทำให้แบบภารกิจนั้นสนุกที่สุดในชีวิตหนูแล้ว
นะเพราะว่าเราได้ลงมือทำจริงด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไวกิ้งครับ
เป็นการกินแป้งโรตีอินเดียครั้งแรกครับได้รู้ด้วยว่าทำยังไงส่วนภารกิจที่2ก็เหมือนกันครับมันเวลามันบีบลงเรื่อยๆเขาแบบเอาจานใหญ่ๆมาครับท้าทายมากๆ
เปลี่ยน อ๋ออันนี้คือความท้าทายคือเป็นประสบการณ์ของเราโดยตรงนะครับครั้งหน้าเราจะไปตะลุยโลกกว้างที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่กับท้าให้อ่าน
ครับ
The Reading Hero ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ